วันนี้เอามีดนะครับ มีดทาบ กิ่ง มีดเสียบ จะขวานจะเสียบ จะทาบจะดามติดตานะครับ เอามีดมาให้ชมนะครับ เพิ่งสั่งมา วันนี้นะครับ สวยครับ เหมาะมือกระทัดรัดคมครับ เป็นคมขวานะครับ ลองแล้วครับ ใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยสวยๆทรงสวยครับ จับเหมาะมือครับ คม คมขวาคมมาก นะครับนี่ครับให้ดูคม คมขวาครับ จับต้องระวังคมมาก นี่นะครับ สวยครับสวย ทรงสวยพับไม่ได้นะครับพับไม่ได้ เดี๋ยวเอาแดบใส่ซองเอาปอกเอา นี่ครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ2 ขีด 3 ขีด หรือจะเกินนะครับไม่ได้ชั่งสวยมาก เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ชาว เกษตรเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนที่ มีกิจกรรมการเสียบการทาบยอดอยู่นะครับ เปลี่ยนสายพันธุ์ต้นไม้อยู่นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีครับ สวยมากครับ เหมาะมือมากครับ จับกระทัดรัด ครับ